โปรโมชั่นประกันรถยนต์เดือนกุมภามหาเฮง ซินเหนียนไขว้เล่อสวัสดีวันตรุษจีน ในวันนี้ Purple INS ขอนำเสนอโปรโมชั่นประกันรถยนต์เดือนกุมภาพันธ์จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ด้ายแดงปี่เซียะมีความเชื่อกันว่าปี่เซียะเป็นลูกตัวที่ 9 ของมังกร ปี่เซียะเป็นสัตว์ที่กินอย่างเดียวไม่มีการขับถ่าย จึงเป็นสัญลักษณ์ของการพิทักษ์คุ้มครองทรัพย์สมบัติค่ะ โดยปี่เซียะของเราจะมีปี่เซียะ2ตัว และหยกสีเขียว 1 อันค่ะ ช่วยเสริมสร้างความร่ำรวยค่ะ แผ่นทองแชกงหมิวนำเข้าจากวัดแชกงหมิวในสมัยก่อน มีนักรบเอกชื่อแชกงเป็นนักรบปราบศึก เขามักจะพกสัญลักษณ์รูปกังหันสี่แฉกออกรบเสมอ โดยมีความหมายดังนี้ค่ะ 1. เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย 2. สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว 3. โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา 4. คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการค่ะสำหรับลูกค้ายอดชำระตั้งแต่ 6,000 บาทขึ้นไป รับไปเลยด้ายแดงปี่เซียะ 1 ชิ้น และสิทธิ์แลกซื้อแผ่นทองแชกงหมิวเพียง 99 บาทเท่านั้น พิเศษสุดๆ สำหรับลูกค้ายอดชำระตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไป รับฟรีไปเลยค่ะ ของมงคลทั้ง 2 ชิ้นค่ะ และทั้งหมดนี้คือโปรโมชั่นในเดือนกุมภามหาเฮง โปรโมชั่นของเราจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ ตรุษจีนนี้ Purple INS ขออวยพรให้คุณลูกค้าทุกท่าน คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา ร่ำรวยตลอดปี ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ